สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิว ดาบพิฆาตอสูร ศึกรถไฟนิรันดร์ สำหรับตัวภาพยนตร์ เริ่มฉายวันที่ 9 นะครับ ใครที่ยังไม่ไปดู เชิญไปดูได้เลยครับสำหรับรีวิวนี้ เป็นรีวิวสั้นๆ ถึงความรู้สึกก่อนเลยครับ บอกได้เลยว่าสุดจริง สุดจัด ปลัดไม่ต้องบอก ผมบอกเอง เป็นการ์ตูนที่รักษามาตรฐาน ได้ดีมาก ต่อจากอนิเมะซีรีส์ได้ดีเลย สำหรับใคร ไม่ดูอนิเมะ ซีรีส์นะ มาดูเรื่องนี้ งงหน่อยๆ แต่ไม่มาก เนื้อเรื่องเข้าใจได้ เด็กดูได้ ผู้ใหญ่ดูดี แต่สำหรับเด็ก ควรมีคำแนะนำนะครับ เนื่องจากมี การตัดคออสูรต้องได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ ผมนึกว่าจะมีแต่เด็กดูแต่ไม่ใช่ครับ แฟนการ์ตูนเรื่องนี้ทุกเพศทุกวัย ผู้ใหญ่ดูได้ เด็กดูดี สุดยอด เอา เป็นว่าเรื่องนี้ดีงามพระราม 8ครับ พระราม 9ด้วย สุดยอด บางฉากนี่ ดึงอารมณ์เราได้แบบสุดยอด เรื่องนี้เขาทำมาดีจริง ยอมรับเลย งานภาพเนียบกริบไม่มีเผา สมแล้วที่มีเวลาในการทำนาน เรื่องอนิเมะเรื่องนี้ น่าจะยืนหนึ่ง เรื่องรายได้ในประเทศไทย แต่ของญี่ปุ่นยืนหนึ่งไป เรื่องดนตรี เรื่องซาวด์ทำมาได้เหมาะมากๆ ส่วนตัวผม ตั้งใจไปดูภาคไทยนะครับ แต่ ดันได้ไปดูซับไทย บอกเลยว่าเสียงต้นฉบับมันดีอยู่แล้ว มันดีโคตรๆบอกงั้นเลย แต่ภาคไทยก็ไม่แพ้กันครับ หลังจากที่ผมออกจากโรง ของภาคญี่ปุ่นแล้ว ผมซื้อ ตั๋วต่อเลย ดูภาคไทย สุดเหมือนกัน โดยเฉพาะอิโนสุเกะ โอ้โห พี่แกเล่นจัดเต็ม ภาคเรื่องนี้แล้ว น่าจะเกษียณได้เลยมั้ง เสียงน่าจะไปหมดแล้ว น่าจะพัก 3-4 วัน ใครที่ลังเลระหว่างภาคไทยกับญี่ปุ่นนะ ภาคไทยก็ทำได้ ทำดี มีแค่บางตัวละคร ที่อาจ drop ๆหน่อย เราก็รู้เป็นใคร เรื่องนั้นเราไม่สนใจ โดยภาพรวมถือว่าดีครับ ดีมาก ทีมนักพากย์คุณภาพ โดยเฉพาะ ที่ผมชอบมากๆเลย คือพี่ต้อม กาดิอูด แกพากย์ซะแบบ สยดสยอง เอ็นมุเอ็นมุ ทำให้นึกขึ้นใจเลยนึกว่าดูหนังสยองขวัญ เกิน โดยเฉพาะ ฉากโดน ไม่อยากสปอยนะครับ ไปดูเองครับ ร้องโหยหวนซะแบบ ผมนี่ ขนตูดลุกขนตูดลุก ขนตูดลุกแทบทุกฉาก ฉากเปิดตัวตัวร้าย โอ้โห อาซึสะ นายจะเก่งไปไหนเพื่อน เก่งสุดยอด พี่เรนโงคูเราก็ไม่เบานะครับ แต่ว่าอย่างที่รู้ๆกัน ไม่สปอยแล้วกันครับ ทุกคนก็รู้ ใครที่อ่านมังงะมาน่าจะรู้นะครับ ผมโดยส่วนตัวผม อ่านมังงะมารู้ว่าจะเป็นยังไง ไปดูในฉาก ก็ยังทึ่งอยู่ดีครับ เขาทำออกมาได้ดี แล้วเรื่องได้สุดยอด สมแล้วจริงๆ รีวิวนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ